ผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะนะครับครับผมแล้ววันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวันที่ ดีมากๆนะครับเพราะว่า โครงการดีๆแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับเพราะว่ากว่าที่เราจะ ทำโครงการโครงการหนึ่งนะฮะให้สำเร็จขึ้นมานะฮะแล้วก็เป็นรูปธรรมได้เนี่ยนะมันใช้เวลาค่อนข้างมาก นะครับ แล้ว ทำไมเหรอ อ๋อน้องๆบังป้าๆข้างหลังใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรครับก็ นะครับโครงการนี้ชื่อว่านะครับ ปันรักปันน้ำใจปีที่3นะครับซึ่งต้องบอกว่าโครงการดีๆแบบนี้นะครับ หาได้ยากนะฮะในปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นจากน้ำมือหรือว่า แรงกายแรงใจของนักศึกษานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าทำไมหายหมดเลย นะฮะสงสัยกลัวนะครับก็ ปีนี้นะครับ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอเคเราอาจจะไม่ได้รู้นะครับว่าเราไปช่วยอะไรที่ไหนมาบ้างนะแต่ว่าในปีนี้นะเราจะไปช่วยครับน้องๆที่ โรงเรียนวัด โพเลื่อนนะครับ ที่จำได้รู้ไหมครับจำได้เพราะอะไรจำได้เพราะว่าวัดโพมันเลื่อนได้นะฮะก็เลยจำได้ นะฮะแล้วก็ อย่าเข้าใจผิดคิดว่าวัดโพแถวๆรัชดานะครับไม่ใช่นะอันนั้นโพไซดอนไม่นับนะฮะ เก็ตเลยทีเดียวนะฮะก็ปีนี้นะครับเราจะไปช่วยเหลือน้องๆนะฮะที่จังหวัดปทุมธานีนะครับที่โรงเรียนวัดโพเลื่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยเขาประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็มีเขาเรียกว่ายากจนนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้ ศึกษาเหมือนกับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะนำเงินทุนส่วนนี้นะฮะไปมอบให้กับน้องๆนะครับซึ่งถ้าใครที่สนใจนะครับอยากจะแบ่งปันสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับก็สามารถที่จะมาบริจาคได้ใช่ไหมที่ไหนนะ ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะแล้วก็สามารถที่จะซื้อเสื้อได้ราคาเสื้อเท่าไหร่นะ150 บาทนะครับ นะฮะก็มาอุดหนุนกันได้สักตัวหนึ่งเนี่ยสีสวยสีชมพูเลยเนี่ยใส่แล้วหน้าตาดีขึ้น 30% แต่ป้าๆไม่ต้องใส่นะครับ อาจจะดูสาวขึ้นอีกนิดนึงก็ได้นะฮะก็วันนี้นะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าตื่นเต้นนะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกนะ พอร้องเพลงไปนะฮะตอนแรกก็น้องๆเพียบเลยนะฮะตอนนี้น้องๆหายหมดแล้ว สงสัยเราจะไม่ใช่ target ของวัยรุ่นนะครับ ไม่เป็นไรครับอ่ะฟังเพลงดีกว่าเพลงต่อไปเป็นเพลงในอัลบั้มอีกหนึ่งเพลง